สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีทุกๆคนเด้อครับที่กำลังเบิ่งคลิปของอนันต์ทัวร์อยู่ ครับวันนี้พามาเบิ่งง้อธนชาติฟาร์มครับหรือช่างดำนะครับเนาะ
ครับผม
ครับบ้านหินตั้ง ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ ต่อจากนี้ไป สินำพาพี่น้อง ไปเบิ่งราคางัวครับพี่น้องมักตัวใดเด้อครับเบอร์ขึ้นมาให้ครับเรียบร้อยครับ อยากเบิ่งตัวจริงมากครับ มาได้เนาะครับช่างดำครับมื้อนี้หลายหลายตัวนี้มีอยู่จักตัวครับเห็นอยู่หลายๆนี่
ครับผม มีอยู่สองคม แล้วก็สามสาว
อ่า เฮาไล่จากตัวนี้ก่อนเนาะ
เอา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 ไปสักพี่รถก็ได้ครับผม
ไล่ตากแม่แดงๆอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่ะ
ครับผม
แม่นี่ก็ เป็นงัวแยกลูกมาแม่นบ่ครับ
เป็นง่วงแยกลูกความผสมแล้วครับผม
อ่าแยกลูกมากะลูกก็สิวางสองสามเนาะ
สามครับผม
ต่อไปเนาะ
ครับ
อ่ะครับสีแดงเด้อครับเด้ออยากได้แม่พันธุ์ ราคาบ่สูงจนเกินไปครับสีแดงแดงจังสิครับ
หางงามอยู่ครับหางงาม
อ่าโพนนมชัดเจนดี
หางงามอยู่
แข้งขาเขาท่า เพื่อนห้องหาลูกเนาะครับเนาะอยากลูกคนไป
ครับผม
ห้องหาลูกแม่นี่เปิดไปร้านไหนเนาะครับ
เปิดอยู่สามหมื่นสามพันครับผม
สามหมื่นกับอีกสามพัน
ครับผม
ส่วนส่งไก่ส่งไก่มาคุยกันเนาะ
ครับ
ต่อมาคุยกันเอานะครับส่งไก่ส่งไก่ส่งให้ได้เมิดแล้วพี่น้องก็ตกลงกันเอานะครับส่งให้คอยได้ละไก่บ่ พออยู่นี่ส่งให้คอยได้บ่ราคานี่เนาะพี่น้องเนาะต่อเอา ครับแม่นี่ความสูงอยู่หลายปานใดนอครับนี่
ความสูงนี่สี่ สามสิบเจ็ดบวกอยู่ดอกนะ
อืม ประมาณนะพี่น้องเนาะ
ครับ สามเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด ความสูงแม่นี่นะครับ
ครับ
อ่ะได้ไปกะเขาท่าอยู่ดอกกะบ่ได้โต
สามเจ็ดสี่สิบพุ่นละแต่ว่าเขาเอาสามเจ็ดไว้ก่อน
น้อยปานใดดอกครับ ราคานี่ก็แค่นี้ก็สมราคาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กว่านี้ก็แพงกว่านี้เนาะนี่นี่ครับสภาพลงสภาพเรียบเด้อครับงัวไทยเด้อครับเด้อเอาครับสามหมื่นเจ็ดพันครับตัวแรกครับ
ครับผม
ครับบัดนี้เบิ้งงัวไทยสีแดงๆครับบัดนี้มาเบิ้ง เล่กับกัดผสมกันเด้อครับเด้อ
เป็น
แม่นี่มาลูก
ท้องครับผมรับประกันการท้อง มีวิดีโอการตรวจโดยหมอมา
อืม
รับประกันครับท้อง
โตนี่
สี่เดือนกว่าสิเข้าหาเดือนแล้วครับ
ท้องสี่เดือน
ครับสี่เดือนกว่าครับ
สี่เข้าหาเดือน
ครับ
รับประกันท้อง
ครับผม
เป็นงัวสองสายพันธุ์ผสมกันมากครับ ผมมักเล่มักกัดอยู่น้ำกันนี่เลย ความสูงหลายเลยเนาะครับแม่นี่
เมียนี่มี ร้อยสามสิบห้าอยู่เด้เนาะนี่สามสองอ่ะ
ครับครับพี่วางนี่เนาะ
เอาสามสองนี่แหละเอาเอาจ้อจ้อ
โอ้
แต่
มาลูกพ่อไหนเนาะครับทับไปในท้องนี่
อ่าอาจจะเป็นพอบ้านๆเขานี่แหละมั้งจังเลย
อ๋อเป็นพ่อบามันนี่แหละติ
ครับผม
นี่ครับหน้าตาวาดทรงครับ
นี่นี่ลูกสาวเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แสงสี โอ้นั่นลูกสาวเพิ่น
ครับแต่ว่าห่างขายแยก
ขาแยกด้วยครับเด้อ
ครับเมื่อสิมาคู่ก็ได้
ตัวนั้นแยกแล้วจะค่อยมาคูค่อยท่วมเอาเนาะ
ครับผม
มาแยกก็เอามาคูมาเอาเป็นทั้งแม่ทั้งลูกทั้งในท้อง ครับตัวนี้ราคา ราคาทองนี่ห้องห้องเวลาไปเลยครับนี่
เปิดไปยุคแค่ยีบเก้านี่ครับ
สองหมื่นเก้าโอ้ครับ
ให้พี่ให้น้องไปเลี้ยง
อยู่บองอื่นถือกบองนี่แห้งถือก ครับสองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่นี่ครับออกสีจังซี่ละ
ปีเสียท้อง
เออเออ นี่ครับสองหมื่นเก้าทองรับประกันนะครับเนาะ
เสือประกันท้องครับผม
ทองตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับสองหมื่นเก้าโอ้เป็นตาขอท่าด้วยเนาะราคาสมีเนาะ
ครับผม
ส่วนส่งไก่ส่งไก่ก็คุยกันเอาเนาะครับเนาะ
ครับกันไกลหลายก็ขอค่าน้ำมันเนี่ยมันโอ้ยสามสิบห้าสามสิบหกบาทแล้ว
อืมคุยกันเอา น้ำมันก็สิฮอดสามสิบหกแล้วจังนั้นก็ฮอดสี่สิบ
อืม
โอ้ครับนี่นี่สามหมื่นสองหมื่นเก้าเด้อครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ
นี่นี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นได้จักปีจักเดือนจักแล้วครับนี่อายุเพิ่นน่ะ
โอ้ลูกสาวก็จะ ใครเติบอยู่เลยเนี่ยเลือดสูงเลยเล็บแดง
อืม โอ้บรรทายหนาครับ
มา
เอามาเบิ่ง แข้งเบิ่งขาเบิ่งลำตอกลำโตนะครับขอบตาแดงครับห
ครับ
ู
เลือดสูง
หัว เล็บแดงนะครับปากกระแดง ขนหางกับสีทองนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับตัวนี้เล่มาหลายด้วยครับบาทเนี่ย ลูกสาวแม่นี่ครับติดเล่หลายเอาผู้ที่มักสายเล่เล่ บ่น่าสิปล่อยให้ผ่านไปนะครับตัวนี้เนาะ นี่น่าเจ็บไปนะครับแม่นี่เลือดมาสูงเติบ
สูงครับ
โตต่อไปเอาเล่สิโอ้ครับครับหรือผู้ใดมักมันเอามันใส่ครับ
เล็บ
สูงอยู่ร้อยเท่าเนาะครับแม่สาวหน่อยตัวนี้
แม่สาวตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าอยู่เด้เนาะ
อืมน่าจะมีร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ได้อยู่เด้ ครับ
นี่ครับ ครับราคาเปิดไปหลายเป็นไหน
เปิดไปอยู่ยี่สิบสองครับผม
ครับสองหมื่นสองพันครับ
ครับผม
เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกทั้งในท้องก็ได้
ครับผมซื้อที่เอาเป็นยกชุดไปเลยก็ได้ครับ
อืมอ้าวครับราคาดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อทีนี้น่ารักเลยครับราคานี่ ราคาแบบบ้านๆเลยนะครับเนาะนี่ครับโอ้เล็บงามเล็บงามพันนี้เนาะ
ครับเล็บออกบักหอยโข่งเลยล่ะมา
ลำโต อ่าสี
สีบักหอยโข่ง
ครับมาเบิงโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อ เป็นแม่ไทย เป็นเขาตัวตู้ดอก แต่ว่าลูกติดเล่เด้พี่น้อง
ลูกเล่เล่เลือดเข้ม
พูดนะ เพื่อนลูกเพื่อนนะเพื่อนครับลูกเพศเทิกเนาะ ลูกเพศผู้ครับนี่บ่มีการอยู่กับแม่จักเทีย
ครับครับลูกผูลูกผู
เล่นอย่างเดียว <laughs> นี่ครับ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
น่าจะเป็นลูกตัวที่สองครับผม
อ่าลูกตัวที่สอง งัวอีตู้อ่าพี่น้องอยากได้งัวตู้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวนะครับเด้อนี่ นี่ครับลำตัวโพนเลิกครับนี่โพนเลิกเลิก
ยังไงอยู่ไง
ปากไงครับตัวนี้
อยู่ดี
หน้าลายหน้าดำ หน้าขากะดำนมโอ้นมขัดตัวนี้ลูก
นมไง
ลูกไปเล่นวันมากินนม
เออบักขี้ดื้อหน่อย
<laughs> ตัวนี้ดื้อๆด้วยพี่น้องนี่
แต่ว่าเลือดสูงเนี่ย
ตัวนี้เล่นี่ครับ
ขนเต็มเลย
นี่นี่ งัวบักเล่น้อย แม่เพิ่นกับทองอ่างดีดี ครับตัวนี้สูงหลายในแม่เพิ่น
แม่เพิ่นก็สิว่างร้อยยี่สิบห้าขึ้นอยู่หรอกเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้หาลูกจักเดือนแล้วเนาะลูกเนาะ
ลูกก็สิว่าง สองเดือนกว่านี่แหละเนาะ
พูด อ่า มือรอด เอาละค่ะครับแม่ลูกว่า
แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้อยู่สามสิบเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าพันนะพี่น้องเนาะพูดนะโอ้เล็บแข็งดี
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้
เล็บแข็งดีเลยครับเด้อพุ่น หัวอีตู่ดี นี่ครับ ลูกบ่อยู่น้ำลูกเป็น แลนเล่น คำว่าเพิ่งแม่เล็กแม่หนึงนะครับเด้อ แม่นี่นี่ก็ให้แน่เติบอยู่เนาะ
เลือดสูงเกิบไงครับผมเกิบแดงตีนแดงดังดี
เออ ตีนแดงดัง กาแดงตากะแดง
ครับ เลือดสูงอยู่ครับ
อืมก็พอสมควรอยู่เนาะ
ครับ
อ่าครับผู้ที่มักเล่นะครับเอาเล่ไปเลี้ยงนี่เล่เด้อพี่น้องเด้อขันธาบามันเข้าไปนี่ อู้งามครับ ลำโตลำขี้งาม
ตีนไงงัวตัวนี้ตีนไง แยกลูกมา
ตัวนี้ เป็นงัวพาลูกมาแล้วจากตัวนอครับนี่
ลูกตัวที่สองนะครับสามสิบเข่านี่นะครับ
อืม พี่น้องไปทับเอาขึ้นตัวที่สาม
ครับ
ขนหางกับสีใหม่เลยเนาะ
ครับถ้าอย่างไงแต่ว่ามันส้มจ้อยซื้อ
อืม
งัวตัวนี้งัวเป็นงัวงัวโค้งไงเด้
อืมโครงสร้างไง
ครับโค้งสร้างไงขาไทยเห็นไหม
ขากระแดง
ไทยไง
นี่พี่น้องเอาครับสายเล่ด้วยครับเด้อ ท่านมากระทักมาแม่นี่เปิดไปได้มั้ยครับ
แม่นี่เปิดไว้อยู่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ครับผม
นี่ สายเล่ครับ
เบิ้งขาเราเลยครับเกิดเราไงโอ้ไงครับนี่เลย
ส่งให้ได้สุหมองสุบอลครับราคาตกลงกันเอานะพี่น้องเนาะ ไก่ไก่คุยกันได้ครับ
เลือดสูงเลือดสูงอยู่ตัวหนึ่ง
ค่าส่ง ครับต่อมาประเภทสายหู แต่ว่าเป็นงัวแม่สาวน้อยด้วยครับเด้อนี่ นี่ครับนี่ ป้าดำข้างดำแน่แท้
โบดคักโบดเนี่ยมา
เต็มเต็มเลยวะ ว่าไปเข่าไปขุนมึงได้เนาะ
ครับ
ตัวจังเสียไปขุนมึงได้เนาะพี่น้องนี่ไปขุนเพิ่นคือสิ
เลี้ยงเอาลูก
คือสิหนาตึกขึ้น จักเดือนแล้วเนาะครับตัวนี้
งวดตัวนี้สิว่าง สุสีขวบนี่แหละไป
อืมสุสีขวบเนาะ
ครับ
ชนขวบเอ้า
หน้าตาเรางามเลยครับ
ขอบตาดำปื้อครับ
อืม
ขอบหูดำหน้าขาดำเครื่องดำ สูงอยู่ร้อยยี่สิบได้อยู่ได้เนาะ
ได้เยอะครับได้เยอะ
ร้อยยี่สิบขึ้นเนาะ
ครับผม
เป็นงัวสาวงามๆด้วยครับเด้อพี่น้องเอาเลี้ยงไปขุนครับขุนดีๆมีกำไรไว้ครับมูนี่
มักยอก มักยอกนะ
เครื่องยนต์ตัวนั้นนมดีชัดเจน ครับห้องไว้ไลฟ์เลยครับนี่
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับผม
นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเนาะนี่โอ้
อยากให้พี่น้องสายหูเอาไปท่อมไว้นะ
วาดงามทรงงามอยู่ดอกเนาะ
ครับครับหน้าตาเรางามคน
เออ
โบดเต็ม
ครับผม ครับบาทเนี่ยมาเบิงแม่สุดท้ายเด้ครับ ผู้ที่มักสีดำๆมุ่มๆออกผื่นแดงๆเนี่ยจักหน่อยเด้อครับเด้อ อันนี้บ่แม่นดำล้วนเด้อพี่น้อง นี่บ่แม่นดำล้วน
เป็นดำพื้นแดง
ดำพื้นแดงครับมีลายๆนำ ซุ้งนี่สีนี่ครับ เอาบาบันใส่เข้าไป ลูกออกมานี่บ้า ซ้ำๆคักอยู่เด้หมู่นี่เนาะ จังสี่ได้แหละครับเห็นให้ลูกกำงามก็ได้ไปตามไปเคยเบิ่งมานี่ ส่งจังสี่ได้ละแม่ก็จังสี่ได้ละบ่ได้ใหญ่คักปานใดเด้ อันนี้ก็เป็นงัวสาวอยู่เด้เนาะ
งัวพร้อมผสมแล้วล่ะครับ
อืมงัวสาวพร้อมผสม
มัน มันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเขาบ่ได้อยู่ก็เลยบ่ได้ทับเพิ่นซื่อ
เออ เรื่องเรื่องเล็บเรื่องหยังนี่ดีเด้อครับเด้อนี่เรื่องเล็บ
ดีลูกดีอยู่ครับ
บือลึงก็เห็นครับบั้นท้ายครับเบิ่งโค่นหางครับ อ่ะตัวนี้ให้เบิ่งโค่นหางดี หางพอดี สมส่วนกับลำโต พอหางอยู่เรียบหน่อยพอดีครับปลายหาง สีจังซี่ครับ เอาไปคุณไปท่อม
เป็นกาแฟสีกาแฟ
อืม
ดำพื้นแดง
พื้นแดงๆอีกหน่อยได้เพียงเด้อว่ามันดำล้วนนะครับเนาะ นี่ครับ ราคาไม่นี่ เคาะไปหลายมันเลยครับเนี่ย
ขอไปสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
นี่ครับราคาสองหมื่นเจ็ดพันนี่ครับนี่เป็นตาอยากได้ครับ อยากได้เป็นแม่พันธุ์แม่บคอกแม่คอกแม่หลักนะครับเด้อผู้เงินบ่หลายทุนบ่สูงครับ หลังจากลูกหลานส่งมาให้ใส่ก็ใส่ท่อกระซอยแล้วก็ ยังเหลืออยู่ก็จะ ซื้องัวไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ ซื้อแม่นี่ไว้อีกจักปีสองปีห้วย มีลูกมาปาดโทราคานี่ ลองทับบามันเลือดลอยใส่เบิ้งพี่น้องเนาะนี่ครับ แข้งขาดีดีไหมนี่เนาะ
ครับผม
โคน น้ำเต็มล่างกับเพิ่นก็ดีเตือนไปเลยครับนี่ ผู้ อ่ะพี่น้องผ้าเบิ้งมือนี่ของธนชาติฟาร์มครับ ก็มีหลายตัวให้เลือกพอสมควรว่าจะเป็นแม่ แยกลูกแม่ม่าน แม่ลูกว่าสิเป็นเล่กัดผสมเล่อ่ะมีหลายสายพันธุ์ให้เลือกครับ พี่น้องที่เราอยากได้ทักมานะครับเนาะ
เดี๋ยวมันสิเหยียบเล็บเดี๋ยว เห็นเย็น
แม่หูไม่โอ้คักได้พี่น้องนี่ครับแม่นขุนขึ้นจักหน่อยนี่ อึ้งตึงขึ้นมานี่ครับราคานี่โอ้เขาทาเขาทา เอาครับไปต่อได้หมดสุโตเด้อครับเด้ออยู่นี่ พวกไปต่อกับไปต่อได้อยู่ดอกเนาะ ครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ให้ ลำลำเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้อครับเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำนี่แหละครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นครับ เดินทาง ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางครับพอแต่สิ่งดีๆงามเด้อครับพี่น้องต่อจากนี้ไป ครับมื้อนี้ ผมอนันต์ออนทัวร์ พอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะครับเนาะครับ ธนชาติฟาร์ม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ